สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาสร้างกิลด์ เดี๋ยว รับสมาชิกกิลด์ กิลด์ และ เอฟ ซี ครับ แก้ไขกิลด์หม้องใดวะ อ๋อ ประกาศกิลด์ โอเค ตรงนี้ เลเวล หกสิบ จำกัดพลังสัก ห้าหมื่น เผื่อมีคนเล่นใหม่ ยังบ่พลังบ่ฮอด เผื่ออยากเข้ากิลด์ เดี๋ยวข้อยสิมาแก้ไขใหม่ ประกาศเนื้อหาประกาศกิลด์ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี และสมาชิกช่อง และผู้ติดตามเนาะ ผู้ติดตามช่องสายฟรีตัวตึง สายฟรีตัวตึง ทางยูทูบ ทางยูทูบทุกคนครับ เอา เรียบร้อย ใครที่ยังไม่มีกิลด์หรือว่ามานี่ก็ได้เด้อครับเด้อ ขอเข้า ขอเข้ากิลด์ได้ครับ สร้างผู้เดียวเล่นผู้เดียวอีกเนาะ กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า รับของกัน บ่รู้ว่าสิมีคนเข้ามาบ่เข้ามา ก็อันนี้ไปเวลสิบเจ็ดละ ไอ้ซัพพอร์ต สิบห้า ห้าสิบสาม สิบอันแรกอันนี้ นิวเคลียร์นี่ก็บ่จำเป็นละ เพราะว่ามันโดนละ จักรพรรดิเด็ก แต่ตัวใดที่ข้อยต้องอัพ ของข้อยต้องอัพโกเค็ตสึ ตอนนี้ข้อยเอาโกเค็ตสึเข้าทีม แล้วก็สิปั้นโกเค็ตสึ ตอนนี้มีขาดอีก ห้า สิบ สิบห้า สิบเก้าอัน สิบเก้าเศษ คันข้อยแลกอยู่นี่ โอ้ย บ่ได้ดอก มันแลกได้ห้าเศษหนึ่ง หกเศษ หกสามเป็นสิบแปด บ่ได้ บ่ได้ อยู่ในนี้ก็มีแต่นี่ ไอ้นี่เฮ็ดพาสซีฟสองได้เดะ ลูกแก้วอยู่นี่สองอัน แล้วเราไปรับการันตีอีกลูกหนึ่งก็สิเป็นพาสซีฟสอง แต่ว่าอันนี้ที่มันบ่มี ไอ้หินพัฒนานี่ มันต้องใช้เจ็ดอัน มันต้องใช้เจ็ดอัน มื้อนี้เราก็มาสร้างกิลด์ สร้างกิลด์ อาจสิสร้างช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าผู้อื่น แต่ว่ากิลด์อื่นก็ดีอยู่ล่ะวะ คันบ่มีคนก็สิอยู่ผู้เดียวนี่แหล้ว <laughs> เก็บไปเรื่อยเรื่อย เก็บเวลไปเรื่อยเรื่อย บ่ฟ้าว กิลด์ข้อย สายฟรีตัวตึงเซิร์ฟเวอร์ห้าศูนย์ห้า กับจักรพรรดิเด็กจีนแดง จีนแดงเนาะ มันบ่มีอาวุธสามดาว อันนี้บ่ที่เขาว่า ไอ้ที่อันดับหนึ่งของไอ้ อิหยังเกาะ อันดับหนึ่งของไอ้ ของไอ้บอต ไอ้ อันดับหนึ่งของไอ้แรงโก รับของก่อนช่วงนี้ เอาได้ตัวอันเดียว มีอยู่แปดอัน นี่นี่มีให้ซื้อบ่วะ ได้ซื้อแล้ว ซื้อหมดแล้ว โอเคครับ ผู้ใดอยากมาอยู่กิลด์กับข้อยก็มาได้เด้อครับเด้อ เซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า หรือว่าถ้าตอนที่เขารวมเซิร์ฟก็ได้ ตอนที่เขารวมเซิร์ฟอาจสิโดนแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่โดนดอก รวมมื้อใดเขาค่อยมาเข้ากิลด์ก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว กับการสร้างกิลด์สายฟรีตัวตึง